สวัสดีครับ วันนี้มาชวนกันทำนะครับ เป็นขนมไหว้เจ้านะครับ ขนมมงคลเขาเรียกว่าฮวกก้วยนะครับ อันนี้ก็มีส่วนผสมคือน้ำตาลทรายแดงเป็นหลักเลยนะครับ น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งสาลีนะครับ แป้งมันสำปะหลัง นะครับ งาขาว นะครับ น้ำมัน นะครับ ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมียีสต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ออกมาเพราะว่าเขาต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดเวลานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ โถผสมนะครับ แล้วก็ ภาชนะที่เราจะไว้นึ่งนะครับ แล้วก็ชามผสมน้ำตาล นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันนะครับ ตอนนี้ ครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ชั่งน้ำตาลนะครับ แพ็คหนึ่งเขาให้มา 500 กรัมเนาะ เราก็เอามาใช้สัก 75-76 กรัมประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ค่อยเป๊ะหรอกครับ เทไปแล้วก็เทไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ผมก็เติมไป 25 กรัมนะครับ ก็จะได้ 100 ประมาณ 100 นะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็น้ำร้อนนะครับ สักประมาณ 150 มิลลิลิตรนะครับ 150 มล. เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ คนนะครับ ให้น้ำตาลละลาย นะพอละลายดีแล้วเนี่ย เราก็ พักไว้จนเย็น เอาเย็นเลยนะครับ เพราะถ้าไม่เย็นเนี่ยเดี๋ยวยีสต์ตายหมด ครับขั้นตอนนี้นะครับ เราเอาแป้งสาลีกับแป้งมันนะครับ รวมกันนะครับ ให้ได้120นะครับ ก็แป้งมันก็30 เป็น 150พอดีนะครับ ผมชอบลายกลมๆนะครับ ใส่ยีสต์นะครับ ใส่ยีสต์สักประมาณ 8 กรัมก็ได้ครับ ไม่ต้องเยอะเนาะ ประมาณ 8 กรัม ชั่งเอาหรือถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งเนาะ ก็ผสมกันเลยครับ พอ น้ำตาลเราเย็นแล้วเนี่ยเราก็ผสมเข้าไป ครับ ทำเองถ่ายเองนะครับ ก็เลยบางทีไม่เห็นตอนเทนะครับ ก็เทก่อนแล้วก็ ค่อยถ่ายนะครับ มาดูกันตอนที่ คนผสมเสร็จแล้ว นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ครับ ข้นๆหน่อยประมาณนี้เนาะ แล้วก็เราจะพักไว้นะครับผมพักไว้แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีก็ได้ครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ ยีสต์เขาก็จะทำงานนะครับก็จะ พองๆหน่อยนะครับพองๆแล้วก็มีเม็ดอากาศขึ้นเนาะ ถึงขั้นตอนนี้ผมก็จะลงแป้งผงฟูนะครับผงฟูก็ กะเอานะครับนิดหน่อยเองครับโรยๆ แค่โรยๆครับไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ โรยๆก็พอครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็ส่วนผสมที่ น่าจะต้องมีนะครับก็จะเป็น น้ำมันพืชนะครับตอนนี้น้ำมันมันแพงเนาะเราก็ ลงนิดเดียวนะครับ พอเป็นพิธี ใช้ได้เหมือนกันครับไม่ต้องเน้นน้ำมันเยอะก็ได้ครับ ผมสังเกตผมจะลงไปก่อนนะครับจุดตรงกลางนิดเดียวเนาะแล้วก็คนผสมเข้าไปนะครับ ให้เขาเงาเงาครับให้เขามีความเงาเงา ขึ้น ครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับเข้ากันดีแล้ว ครับผมก็จะเทใส่ ภาชนะนะครับที่เราจะไว้นึ่งนะฮะ พอเคาะๆเนี่ยพวกอากาศเขาก็จะหายไปนะ เราใช้วิธีเคาะก็พอครับไม่ต้องใช้ไม้ เขี่ยก็ได้ครับแค่เคาะ อากาศเม็ดอากาศก็หายแล้ว ครับในระหว่างนี้เราก็จะไปตั้งเตานะครับตั้งหม้อนึ่งเนาะให้เดือดร้อนหน่อยครับเอาแค่ร้อนๆหน่อยนะครับแล้วเราก็ค่อยเอาขึ้น พักเขาไว้ก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะตอนนี้เดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้ว ขึ้นเลยครับ อันนี้ก็หลังจาก30นาทีนะครับผมนึ่งใช้เวลา30นาที นะครับก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จะมีตะปุ่มตะป่ำมีหยดน้ำนะครับเพราะว่าเราไม่มีผ้าขาวบางเนาะที่ฝา แล้วก็โรยงานะครับ ก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับเราก็นำมาไหว้เจ้าที่กันได้เลยครับไหว้ติดแปะกงก็ชอบครับ